บ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าผู้เช่าเป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญ ดราม่า และเพิ่งเข้าฉายในวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับ นำแสดงโดยปีโป้ ณัชพัฒน์รับบทเป็นมาร์ช บอสพงษ์พิพัฒน์รับบทเป็นซอน แทนกิตินันท์รับบทเป็นหมอก๊อต พราอุรุชา รับบทเป็นนิด มาร์ทคณสนันท์รับบทเป็นเฟย บูมระพีพันธ์รับบทเป็นเมย์และแอนโทเนีย รับบทเป็นผู้เช่าที่มาเพียงแค่รับเชิญเท่านั้นนะครับ นี่เป็นนักแสดงทั้งหมดของเรื่องนี้เลยนะครับผม เพราะว่าตัวละครของเรื่องนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย นอกจากคนที่อยู่ในหอพักนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะไปพูดถึงเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องนี้ ผมจะไปทำการรีวิวความรู้สึกหลังจากที่ได้รับชมมันแล้ว ว่าผมรู้สึกอย่างไร และจะไปให้คะแนนกันนะครับสำหรับคนที่ไปรับชมมาแล้ว และไม่คิดตรงกับผม ผมก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะความคิดเห็นของเราอาจจะไม่ตรงกันนั่นเอง ผมให้เรื่องนี้อยู่ที่ หกเต็มสิบนะครับ เดี๋ยวไปพูดถึงข้อดีของภาพยนตร์เรื่องนี้กันก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วค่อยไปพูดถึงข้อเสียกัน ข้อดีของเรื่องนี้นะครับ ผมให้คะแนนความลึกลับ ความลุ้นของเนื้อหาในช่วงกลางเรื่องนะครับ ย้ำอีกทีว่าช่วงกลางเรื่องนะครับ เพราะว่าต้นเรื่องเนี่ยยังไม่ค่อยมีอะไร ส่วนท้ายเรื่องนะครับผม ค่อนข้างที่จะเละเทะพอสมควร ให้คะแนนความลุ้นในตอนกลางเรื่องนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะรู้สึกโอเค กับการที่เมื่อตัวของพระเอกนะครับผม อย่างมาร์ชเนี่ยได้ย้ายเข้ามาอยู่ในหอนี้ ทำให้เขาได้เจอเรื่องราวลึกลับมากมาย มันทำให้เราเนี่ยค่อยๆลุ้นไปกับตัวละครนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือความอึดอัดของสถานที่นะครับสถานที่เนี่ยมันดูเก่า มันดูทำให้เรารู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยทั่วท้อง โดยรวมแล้วเนี่ยผมค่อนข้างชอบมูดโทนของเรื่องนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ถือเป็นอีกพล็อตหนึ่งที่แปลกใหม่สำหรับไทย ย้ำว่าสำหรับไทยนะครับ เพราะว่าพล็อตเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะคุ้นๆ เหมือนภาพยนตร์เกาหลีที่มีชื่อเรื่องว่า Stranger from Hell นรกคือคนอื่น ถ้าเกิดว่าใครเคยดูเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องนี้เหมือน Stranger from Hell ในเวอร์ชั่นไทยเลยก็ว่าได้นะครับ หลังจากนี้ผมจะไปพูดถึงข้อเสียบ้างแล้วกันนะครับผม ซึ่งมีเยอะพอสมควรเลยนะครับ อย่างแรกขอพูดถึงการแสดงของนักแสดงแต่ละคนก่อนแล้วกันนะครับผม เนื่องจากว่านักแสดงเรื่องนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีนักแสดงใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนคนที่รู้จักเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ปีโป้กับคุณป้าอัมพานะครับ ซึ่งเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยเล่นสุดฝีมือแล้วนะครับ แต่ว่าบริบทคำพูด การแสดงออกสีหน้า หรือในตอนที่พวกเขานั้นกำลังหนีตาย หรือเห็นผี acting ของแต่ละคนเนี่ยมันดูน้อยมากๆนะครับ ซึ่งถ้าจะบอกว่า character ของพระเอกเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวอะไร แม้กระทั่งไปเห็นศพในอพาร์ตเมนต์ แต่ว่าฉากที่เขาหนีตาย หรือแม้กระทั่งกลัวผีเนี่ยมันดูเป็นการแสดงมากๆนะครับ คือแทบจะทุกคนเลยนะครับผมที่ต้องมีฉากหนีตาย หรือว่าฉากกลัวผีมันดูเหมือนแสดงผ่านๆไปงั้นๆนะครับ อารมณ์มันไม่เหมือนภาพยนตร์ แต่ดูเหมือนซีรีส์สยองขวัญที่เราเนี่ยอาจจะได้ดูตามทีวี หรือตามสตรีมมิ่งทั่วไป ถ้าให้ผมนึกเนี่ยก็คล้ายๆกับพวกซีรีส์มิติสยอง หรือแม้กระทั่งบ้านโชคดีนะครับ ที่ feel การแสดงเนี่ยไม่ค่อยได้อลังการอะไรมากนัก มันทำให้รู้สึกขัดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องไปเจอฆาตกร มันต้องไปเจอผี มันต้องหนีตาย มันต้องกลัว แถมบางฉากเนี่ยที่เกิดเหตุร้ายแรงขึ้น คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยกลับยืนเฉย ไม่เข้ามาช่วย ไม่ช่วยกันเอง ยืนดูเฉยๆ ปล่อยให้เหตุเหล่านั้นมันเกิดขึ้นก่อน แล้วค่อยๆเข้ามา มันเลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่พฤติกรรมปกติของคนทั่วไปนะครับ รวมถึงคำพูดแปลกๆ ที่ตัวหนังเนี่ยพยายามใส่เข้ามาด้วยนะครับผม อีกอย่างนึงก็คือบท คือพล็อตเรื่องนะครับ ที่ปูมาให้ตัวของพระเอกเนี่ยอย่างมาร์ทนะครับเข้ามา แล้วก็ได้รู้ความลับของหอนี่นะครับผม ว่ามันเกี่ยวข้องกับพี่สาวของเขาที่หายไป แต่จู่ๆหนังเนี่ยกลับทิ้งปมเอาไว้เฉยๆเลย ไม่ให้มีการตามหาต่อ แล้วก็ปล่อยเงียบไป แม้กระทั่งศพที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ดูเหมือนว่าในตัวอย่างพวกเราคงเห็นแล้วว่าเขาเหมือนมีการทำการบูชายัญอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายแล้วเมื่อพิธีมันล่มไป ก็ไม่ได้พูดถึงว่ามันเป็นยังไงต่อ ดูไปดูมาเนี่ยมันเหมือนมีการตัดฉากที่สยองขวัญมากๆเนี่ยออกไป มุมกล้องที่หันหนีแปลกๆ ถ้าเป็น YouTube เนี่ยก็เหมือนว่าต้องการจะตัดฉาก สิบแปด บวกออกไป เพื่อให้คลิปเนี่ยมันไม่ติดเหลืองอะไรประมาณนั้นนะครับ หรือไม่หนังเนี่ยอาจจะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ เพื่อให้เรทฉายดูได้ทุกเพศทุกวัยอะไรประมาณนั้นนะครับ ความสยองขวัญ ความระทึกขวัญเนี่ยมันเลยไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับผมในข้อดีว่าช่วงกลางเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างลุ้นมากๆ แต่จู่ๆมันก็ทิ้งความลุ้นนั่น แล้วก็กลายเป็นฉากสเปซสปะฆ่ากันแบบงงๆ หนีไปและกลับมา มาสู้กันและคนที่เหลือหายไปไหน จากคนธรรมดากลับกลายเป็นคนโรคจิตที่แสดงได้ไม่สมจริงมากๆ อาจจะเป็นเพราะเป็นนักแสดงที่ใหม่กันด้วยนะครับ ช่วงหลังของเรื่องนะครับผมบอกได้เลยคำเดียวว่ามันค่อนข้างเละมากๆนะครับ เสียดายในช่วงกลางเรื่องมากๆ หลายๆคนดูตัวอย่างนะครับผมก็จะรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ไม่ใช่หนังฟอร์มใหญ่อะไรนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าได้ทีมสร้างบริษัทใหญ่ๆ หยิบเรื่องนี้ไปทำใหม่นะครับ เปลี่ยนบทให้มันดีขึ้น ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แอบเสียดายในตอนจบมากๆ แถมซาวบางช่วงบางตอนเนี่ยก็ใส่มาแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับผม ไม่รู้ว่าต้องการบิวให้ตัวละครเนี่ยตกใจ หรือคนดูตกใจกันแน่ ไหนๆผมก็พูดถึงว่าเรื่องนี้เนี่ยมีความคล้ายๆกับเรื่อง Stranger from Hell ของทางเกาหลีแล้วนะครับ ผมจะมาพูดถึง character ของตัวละครแต่ละคนแล้วกัน ว่ามันมีอะไรคล้ายบ้าง ตัวละครพระเอกนะครับผมอย่างมาร์ทเนี่ยเข้ามาอยู่ในหอพักราคาถูกๆ ด้วยปัญหาการเงินเหมือนกับเวอร์ชั่นเกาหลีเลยนะครับส่วนเจ้าของหอคนที่ดูแลเนี่ยก็มี character ที่เป็นป้า มีความจิตจิตเหมือนกัน อีกตัวหนึ่งนะครับ คนที่เปรียบเสมือนนายใหญ่ของเรื่องเลย นั่นมี character เป็นหมอที่มีชื่อว่าหมอก๊อต ในเวอร์ชันเกาหลี character ของหมอเนี่ยก็เป็นคนที่จิตสุดๆ ซึ่งตรงนี้แอบเหมือนกันมากๆ และคู่จิ้นของหมอนะครับ ในเวอร์ชันไทยนี่ก็คือซอน เกาหลีจะเป็นชายคอเสื้อจีนนะครับผม ที่เหมือนจะมากิ๊กกักกับหมอในตอนต้นเรื่อง แต่ในเวอร์ชันเกาหลีเนี่ย คนนั้นเขาจะถูกหมอกำจัดไปนะครับ อีกคนหนึ่งเฟย จะเป็นหนุ่มอันธพาลนะครับผม ที่อยู่ในหอพักนี้ ซึ่งในเวอร์ชันเกาหลีก็มีเหมือนกันนะครับผม character แบบนี้ ส่วนในเวอร์ชันไทยเนี่ยที่เหลือจะเป็นผู้หญิงหมดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะแตกต่างไม่เหมือนแล้ว แต่พล็อตเรื่องก็ยังคงเหมือนอยู่เหมือนกันนะครับผม อันนี้ไม่รู้แรงบันดาลใจหรืออะไรยังไงนะครับ ผมเลยให้คะแนนไว้ที่ หกเต็มสิบ แม้ว่าข้อดีที่ผมพูดมาเนี่ยมันจะน้อย แต่ต้องบอกว่าฉากลุ้นในช่วงกลางเรื่องเนี่ยผมชอบมากๆเลย แม้ว่าในช่วงต้นเรื่องเนี่ยจะแอบเดินเรื่องช้า แต่กลางเรื่องมันทำให้ผมเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวหนังได้ แต่พอท้ายเรื่องเนี่ยผมรู้สึกเอ๊ะทันทีเลยนะครับ ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับ ผมเลยให้ไว้ที่ หกเต็มสิบ ถือว่ากลางๆนั่นเองนะครับ หลังจากนี้ผมจะไปพูดถึงเนื้อหาของภาพยนตร์นะครับผม ว่าภาพยนตร์เนี่ยมีเนื้อหาประมาณไหน ซึ่งผมจะไปหยิบยกเรื่องย่อจากทางในอินเทอร์เน็ตที่เขาปล่อยออกมานะครับ และจะไปสปอยต่อหลังจากนั้นนะครับผม สำหรับคนที่ต้องการรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ และต้องการหลีกเลี่ยงสปอย สามารถกดข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยกลับมาฟังตอนหลัง ผมจะมีการวิเคราะห์ End Credit ที่ทิ้งท้ายเอาไว้ เหมือนจะมีภาคสองด้วย ผู้เช่าเป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เสียชีวิตในหอพักแห่งนี้ ทำให้หอพักแห่งนี้นะครับ ไม่ค่อยมีคนเช่า ต่างพากันย้ายออก แล้วก็เหลือผู้เช่าเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น จนวันหนึ่งนะครับ มีมาร์ทหนุ่มนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ ได้เข้ามาเช่าหอพักนี้ ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เรื่องย่อไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าในหนังเนี่ยมาร์ทไม่ใช่นักศึกษาแล้ว เขาทำงานเป็น graphic designer นะครับ ที่มาร์ทเนี่ยต้องเข้ามาอยู่ที่นี่ เพราะว่าเขาคิดว่าที่นี่เนี่ยค่าเช่าราคาถูก พอตอนนั้นเขากำลังถังแตกอยู่ ไม่มีเงิน และก็รับจ็อบทำงานจากเพื่อนของเขา จนเมื่อเขาย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ ก็ได้รับรู้ความจริง ว่าทำไมห้องเช่าเนี่ยมันถูกมากๆ ก็เพราะว่ามีคนตายในหอพักแห่งนี้นั่นเอง แต่เขาก็ยังคงต้องอยู่ต่อไป เพราะว่าเขาต้องประหยัดเงินที่เหลืออยู่ เพื่อใช้จ่ายให้เพียงพอ เมื่อเขาเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ เขาก็ได้เจอกับผู้เช่าคนอื่น ที่ล้วนแต่มีคนที่จิตใจดี เป็นมิตรกับเขาทั้งนั้น ตั้งแต่คนแรกที่เขาเจอ นั่นคือป้าธิดา คนดูแลหอพักแห่งนี้ เธอจะเป็นคนที่ยิ้มแย้ม แจ่มใส อีกคนหนึ่งก็คือหญิงสาวที่มีชื่อว่านิด เธอเป็นคนค่อนข้างเก็บตัว ไม่สุงสิงกับใคร อยู่ในห้องและเลี้ยงลูกของเธอ อีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นั่นคือนายแพทย์หนุ่มที่มีชื่อว่าก๊อตซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะเป็นมิตรนะครับย้ำอีกทีว่าดูเหมือนเป็นมิตรเท่านั้นเพราะว่าเขาเนี่ยให้ความช่วยเหลือทุกคนในหอพักและคนที่เขาสนิทที่สุดนั่นคือซอนหนุ่มนักศึกษาแพทย์เป็นแฟนของหมอก๊อตการที่มาร์ทเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในหอพักแห่งนี้นะครับทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างรู้สึกปลอดภัยและยิ่งได้มาเป็นเพื่อนกับซอนอีกด้วยเพราะซอนเนี่ยก็รุ่นราวคราวเดียวกับเขานะครับมีเพียงแค่เฟยชายหนุ่มที่มีนิสัยเกเรซึ่งเขาเป็นลูกชายของป้าธิดาเขานั้นชอบร้ารานคนอื่นไปทั่วสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นในหอพักนี้และที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือผีที่อยู่ในหอพักแห่งนี้นะครับสร้างความหวาดกลัวให้กับคนในหอพักแห่งนี้เป็นอย่างมากแต่ว่ามาร์สเมื่อเขาเข้ามาอยู่เขาก็ค่อยๆรู้ความจริงถึงสาเหตุการตายของหญิงสาวว่าการตายของเธอไม่ปกติแต่กลับกลายเป็นฝีมือของคนในหอพักแห่งนี้ที่เขานั้นไว้ใจมากที่สุดเมื่อเขานั้นพยายามขอความช่วยเหลือจากคนอื่นในหอพักแห่งนี้แต่กลับพบเจอกับสิ่งที่เลวร้ายมากกว่าเดิมซึ่งน่ากลัวจนทำให้เขานั้นได้รับอันตรายเขาจะรอดพ้นจากฝีมือผีหรือฝีมือของคนในหอพักแห่งนี้ได้หรือไม่ซึ่งนี่เป็นเรื่องราวที่ถูกปล่อยตามอินเทอร์เน็ตนะครับผมเนื้อหาจะเล่าเกี่ยวกับ character ของแต่ละคนในหอพักแห่งนี้ที่มาร์ต้องเข้ามาเจอและเขาก็ได้รู้ว่าหญิงสาวที่เสียชีวิตในหอพักแห่งนี้ทุกคนในหอพักมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับขณะที่มาร์ทเนี่ยได้รู้ความจริงตัวของเขาก็ได้ไปตกอยู่ในอันตรายและเกือบเอาชีวิตไม่รอดหลังจากนี้ผมจะสปอยเล็กๆน้อยๆต่อจากเรื่องย่อนะครับเมื่อมาร์ทเนี่ยมารู้ความจริงว่าคนพวกนี้สังหารหญิงสาวที่เข้ามาอยู่ในหอพักแห่งนี้เพื่อทำพิธีอะไรบางอย่างมาร์ทเขาก็ได้ถูกทุกคนเนี่ยจับตัวมานะครับแล้วก็กำลังจะถูกป้าธิดาเนี่ยกำจัดเขาแต่โชคดีที่ว่าหญิงสาวที่มีชื่อว่านิดซึ่งเธอเป็นภรรยาของเฟยลูกของป้าธิดาด้วยนะครับได้เข้ามาช่วยมาร์ททำให้มาร์ทนั้นหนีไปได้คุณดูรูปนี้นะครับผมฉากนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าในตอนที่นิดเนี่ยเข้ามาป่วนพิธีกรรมและช่วยมาร์ทออกไปหมอก๊อตที่ยืนอยู่ข้างหลังแทนที่เขาเห็นว่าเหตุการณ์มันไม่ปกติเขายังคงยืนเฉยอยู่อย่างที่ผมบอกนะครับผมมันค่อนข้างแปลกมากๆที่เกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้นแต่ทุกคนไม่มีใครเข้ามาช่วยห้ามหรือถ้าผู้หญิงคนนี้กำลังขัดขวางพิธีกรรมอยู่ก็ต้องเข้ามาช่วยจับเธอเอาไว้สิแต่ทุกคนก็ปล่อยให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมาร์ทเนี่ยก็วิ่งหนีไปแล้วก็ได้ไปเจอกับดวงวิญญาณผู้หญิงที่เสียชีวิตที่นี่เข้ามาหลอกหลอนเข้าและเขาก็ได้เจอกับวิญญาณหญิงสาวในห้องของเขาทำให้เขาได้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็คือพี่สาวของเขาเองนะครับเรื่องราวเนี่ยจึงเผยให้เราได้เห็นว่าที่แท้จริงแล้วพี่สาวของเขาเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไรเมื่อมาได้ดูเข้าเขาก็โกรธมากนะครับต้องการจะไปแก้แค้นเขาจึงย้อนกลับเข้าไปนะครับผมแม้ว่าเขาจะบาดเจ็บอยู่เพื่อไปพังพิธี ซึ่งในตัวอย่างก็ได้บอกไว้แล้วนะครับผมว่าหมอก๊อตเนี่ยเขาได้เก็บร่างของแม่ของเขาเอาไว้ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เพื่อทำพิธีกรรมบูชายัญอะไรบางอย่างแต่ในหนังเนี่ยก็ไม่ได้บอกนะครับผมจนกระทั่งจบเนี่ยว่าเขาเนี่ยบูชาทำไมหรือวิญญาณของแม่หมอก๊อตเนี่ยต้องการดวงวิญญาณต้องการเลือดบริสุทธิ์อะไรก็ไม่รู้นะครับที่เขาพยายามบอกนะเมื่อได้เลือดไปแล้วเนี่ยร่างมันก็สามารถขยับได้ด้วยแต่ก็ไม่ได้บอกอีกว่าต้องการให้ขยับปลุกฟื้นคืนชีพหรืออะไรหรือทำไปแค่นั้นแหละบูชาไปเฉยๆซึ่งดูจบแล้วผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นนะครับผมมาร์คก็ได้ไล่จัดการกับทุกคนที่เหลือนะครับผมรวมถึงป้าธิดาด้วยสุดท้ายแล้วนะครับเมื่อเหตุการณ์สงบลงตำรวจหน่วยกู้ภัยก็ได้เข้ามาแล้วก็เอาร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยออกไปมาร์คเขาก็สามารถรอดไปได้เพียงแค่คนเดียวนะครับหลังจากนั้นนะครับผมซึ่งดูเหมือนว่าเรื่องราวมันจะจบลงไปแล้วถ้าใครลุกจากเก้าอี้ก่อนก็จะพลาดนะครับเพราะว่ามี end credit ด้วยหลังจากนี้ผมจะไปวิเคราะห์ตอนจบนะครับเป็น end credit ที่ปล่อยมาซึ่งมันทิ้งท้ายเอาไว้และสามารถไปต่อที่ภาคสองได้แต่คาดว่าไม่น่ามีนะครับผมในตอนจบเนี่ยนักแสดงรับเชิญอย่างแอนโทเนียนะครับเธอได้เข้ามาในหอพักแห่งนี้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอกำลังตั้งครรภ์อยู่และจู่ๆป้าธิดาเธอก็โผล่มาซึ่งป้านั้นก็ยังรอดมาได้อีกนะครับเมื่อเธอได้เห็นหญิงสาวคนนี้นะครับเธอก็ยิ้มหวานเลยนี่จะเป็นเหยื่อรายใหม่ของเธอรวมถึงป้าธิดาเนี่ยไม่ได้รอดเพียงแค่คนเดียวนะครับหมอก๊อตเนี่ยก็ยังรอดมาได้อีกด้วยและเรื่องราวหนังก็ตัดจบไปเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าแม้กระทั่งตอนจบนะครับผมมันยังคล้ายๆกับ Stranger from Hell นรกคือคนอื่นที่ตอนจบเนี่ยสรุปหมอตายหรือไม่ตายกันแน่อะไรประมาณนั้นนะครับและนักแสดงรับเชิญอย่างแอนโทเนียที่โผล่มาตอนท้ายนะครับผมคุณเห็นในตัวอย่างแค่ไหนในหนังก็มีแค่นั้นเลยนะครับคือถ้าเกิดว่ามีภาคต่อจริงๆเนี่ยเธออาจจะมาเป็นตัวละครหลักแล้วก็ได้นะครับและจะยังไงถ้ามีภาคสองคนที่รอดมาได้ก็มีหมอมีป้าและม้าที่รอดไปได้ล่ะซึ่งจริงๆแล้วคนที่นับถือลัทธิประหลาดนี่มันก็ยังมีอีกหลายคนนะครับผมอยู่รอบๆหอพักนั่นซึ่งถ้ามีภาคต่อก็สามารถเล่นต่อไปได้แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรแล้วนะครับอาจจะต้องพาตำรวจเนี่ยมาบุกทลายที่นี่แล้วแต่ผมว่าก็ยังทำไม่ได้อีกนะครับผมเพราะว่าคนในลัทธินี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันทางที่ดีเนี่ยไม่ต้องเข้าไปในหอพักนี้ดีกว่านะครับคุณอาจจะไม่รอดออกมานี่ขนาดผมเล่าเฉยๆนะครับอารมณ์ผมเนี่ยยังมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับเรื่องนรกคือคนอื่นมากๆเลยนะครับแต่ถามว่ามันแย่ไหมไม่แย่นะครับผมมันก็พอดูได้ความคล้ายเนี่ยมันให้ความรู้สึกชอบด้วยซ้ำสำหรับตัวผมนะครับถ้าตัดฉากในตอนจบที่มันค่อนข้างจะมั่วซั่วทิ้งไปเนี่ยและเปลี่ยนให้มันดีขึ้นผมว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวทุกคนไปดูเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นตรงกับผมไหม ชอบไม่ชอบอย่างไร ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ บางคนอาจจะชอบมากๆก็ได้ ส่วนบางคนเนี่ยถ้าไม่ชอบอาจจะให้คะแนนน้อยกว่าผมก็ได้นะครับผม คุณให้คะแนนเท่าไหร่ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ผมอยากรู้เหมือนกัน ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้รีวิวภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าอนง เป็นภาพยนตร์สยองขวัญ comedy สำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปรับชมนะครับผม ปัจจุบันยังคงเข้าฉายอยู่ เพื่อมีคนตัดสินใจว่าจะไปดูหรือไม่ดู ไปดูคลิปรีวิวของผมก่อนก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจ เดี๋ยวผมขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า